อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 83 นิสัย ไม่รู้จักพอ ใครเอ่ยเป็นมั่งไหมจ๊ะ ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ความอยากความต้องการไม่มีอันสิ้นสุดใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้จักพอ คุณจะมีสมาธิ มีสติ และก็มีปัญญามาควบคู่กัน เพราะว่านิสัยรู้จักพอจะมองรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรไม่ควรกระทำนั้นเป็นมารยาทที่รู้กัน มันเป็นแค่เส้นบางๆที่หลายๆคนนะคะ มองข้ามไม่ออกหรือมองไม่เห็นนะคะ บางคนที่เขามีสติ เพราะว่าเขารู้จักว่าเกรงใจ รู้จักพอในสิ่งที่ควรจะได้ แต่บางคนไม่ใช่ค่ะ นอกจากไม่รู้อะไรทั้งสิ้น ก็ยังตะเกียกตะกายและพยายามไขว่หาในสิ่งที่มีก็มีไป ในสิ่งที่มีแล้วก็ไม่อยากจะหยุดนะคะ อยากจะไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ มันก็เข้าสู่ความโลภ ความละโมบ และไอ้เส้นบางๆนี่แหละค่ะ หลายๆคนนะคะ และมิตินี้ในยุคปัจจุบันนี้กำลัง ฝ่าฝืนกฎบางๆนั้น นั่นก็คือมารยาทและความเกรงใจ หลายๆคนไม่เคยเกรงใจใครเลยค่ะ มึงให้กู กูก็ให้มึง แต่ถ้ามึงไม่ให้ กูก็จะทำร้ายมึง เห็นไหมจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เกิดปรากฏการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ หรือว่า กระบวนการของเหล่าบรรดาชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศบ้านเรานะคะ แล้วก็มาแผ่อิทธิพล สร้างค่านิยมวัฒนธรรมในแบบฉบับมาเฟีย ของเมือง และคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและมีส่วนได้ส่วนเสียกับการที่ได้เขาเข้ามาเยือน ก็คือได้ผลประโยชน์จากการกินอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะความโลภมันไม่ปราณีใคร แต่ว่าเมื่อใดนะคะ กฎแห่งกรรมมันทำงาน วันนั้นล่ะค่ะ มันจะเกิดอาการช็อกซีนีมา แล้วก็เกิดการนะคะ เขวี้ยงปัญหาต่างๆให้พ้นตัว เหมือนใครบางคนที่พยายามที่จะฟาดงวงฟาดงา ให้รู้สึกว่าตัวเองน่ะเป็นคนถูกต้อง เป็นคนที่มือขาวมือสะอาดนะคะ นี่แหละค่ะ อาการแบบนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่า อาการของ นิสัยที่ไม่รู้จักพอนะคะ และพอมันไม่ได้สมปรารถนา หรือว่ามีใครไปสะกิดไปทำให้เห็น ข้อเสียข้อแย่ของเขา เขาจะพยายามที่จะหาทุกวิถีทางเคลี้ยงตัวเองเคลี้ยงปัญหาให้ออกพ้นจากตัว บางคนก็แสดงออกในอาการที่ไม่ใช่ฉันไม่เกี่ยวนู่นไอ้นู่นไอ้คนนี้ไอ้คนนั้นเห็นไหมคะป้ายสีโยนขี้โยนปัญหาให้กับคนอื่น หรือบางคนก็สร้างสตอรี่หาเอกสารเท็จหาข้อมูลหลักฐานปลอมเพื่อที่จะเอามาบอกแล้วก็มาแสดงยืนยันตัวตนว่าฉันไม่ใช่นะนี่แหละค่ะเพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นเช่นนี้ยังไงนะคะความดีงามที่มันเคยเป็นปรากฏการณ์อย่างธรรมชาติไอ้เส้นบางๆนี้มันเกิดขึ้นในสมัยเก่าแก่ไม่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าเขามีวัฒนธรรมมีมารยาทกันเพราะว่าเขาเส้นบางๆที่รู้จักเอื้ออาทรรู้จักเห็นอกเห็นใจรู้จักให้อภัยรู้จักว่าอะไรควรไม่ควรซึ่งบ้านเรานะคะบางจุดนะคะยังมีส่วนดีอยู่อย่างนี้หลงเหลืออยู่นะคะแต่ตอนนี้นะคะชาวโลกชาวนอกโลกนะคะเป็นปรากฏการณ์มากยิ่งเจริญมากจิตใจยิ่งห่างไกลคุณภาพและคุณธรรมอย่างชัดเจนนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะอเมริกามีผลพวงกับปัญหานี้เยอะมากนะคะมีตั้งแต่ปรากฏการณ์ของการโจรกรรมการไร้มารยาทในขณะที่ค่าใช้จ่ายนะคะมันดีดตัวสูงมากคนก็เลยไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นไม่สนใจแค่เอาปากเอาท้องของฉันให้อยู่รอดมารยาทและความเห็นอกเห็นใจจึงสู้คนบ้านเราไม่ได้นะคะ คนบ้านเราถึงแม้ว่าความเจริญจะมาเยือนแต่มันก็ไม่ได้ไปเยือนทุกจุดนะคะจุดตรงไหนที่ยังมีวัฒนธรรมและความดีงามของรากเหง้า ไม่มีเงินตาไม่เอาตัวเองไปผูกติดกับเงินตาทุกคนล้วนแล้วใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติและเห็นอกเห็นใจอย่าเห็นว่าแต่สังคมชนบทหลายๆสังคมนะคะความเจริญไม่ได้เป็นที่ต้องการของทุกคนเสมอไปแต่ความเจริญก็สามารถวิวัฒนาการทำให้เขามีอะไรที่สะดวกสบายแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเขารู้จักพอรู้จักว่า เอาสิ่งที่มีอยู่นะคะทำให้ดีที่สุดนะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะมันก็จะทำให้เขาจิตใจมีแต่ความสุขและไอ้เส้นบางๆที่รู้จักเกรงใจรู้จักให้อภัยมันจะเข้าถึงหัวใจก้นบ้องของหัวใจและมันก็จะแผ่รัศมีไปทั่วถึงกับคนที่รู้ค่าเขาเพราะฉะนั้นจงรู้จักพอนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับนิสัยไม่รู้จักพอใครเป็นอยู่รีบปรับตัวนะจ๊ะเพราะว่าเทคโนโลยีมันดีค่ะทำให้คุณสะดวกสบายแต่เทคโนโลยีก็ไม่ได้สามารถสร้างให้คุณกลายเป็นคนมีจิตใจที่มีคุณธรรมได้ถ้าคุณไม่รู้จักพอฝากไว้ให้คิดนะคะ วันนี้นะคะโค้ชปนกก็ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเห็นดีมีประโยชน์หรืออยากจะเกลานิสัยจิตทิศก็มาฟังบอดแคสต์และคลิปวิดีโอที่ปนกเสิร์ฟอาหารจิตให้ทุกวันนะคะ ให้ทุกคนนะคะเอาไปเกลานิสัยและเรียนรู้นะคะปานกมีหน้าที่มาเผยแผ่เพื่อให้ทุกคนนะคะ อย่างน้อยๆก็เพิ่มเพื่อนมิตรภาพที่รู้จักกัลยาณมิตรที่สร้างคุณค่าและเห็นค่ากันและกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เพื่อที่จะได้ล้างค่านิยมที่มันเอามาเบียดเบียน แล้วก็เอามาทำลายกลุ่มก้อนของประชากรบ้านเรา ให้เกิดเป็นคนมีคุณธรรมมากเต็มบ้านเต็มเมืองดีกว่านะคะ อย่าเห็นคนที่อื่นมีคุณค่ามากกว่าคนที่บ้านของตัวเอง และเอาวัฒนธรรมประเพณีที่ไม่สมควรเข้ามาสู่สังคมบ้านเรา จงสร้างสังคมให้น่าอยู่นะจ๊ะ ฝากเอาไว้คลิปขอบคุณค่ะ